สวัสดีทุกคน ซาเล้ง ซาเล้ง มาแล้วจ้า ปิมปิม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์และมหาเทพแห่งการพยากรณ์ ขอจงลงมาสถิตอยู่ในไพ่แห่งการพยากรณ์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของมหาชน ขอถามครูบาอาจารย์ และมหาเทพท่านผู้รู้ว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กับคนที่เกิดวันเสาร์ ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 การดูดวงไพ่พยากรณ์นั้น เป็นไปตามหลักตรรกศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องความน่าจะเป็น เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามที่ไพ่พยากรณ์จะเป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวงหรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิตและตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า ไพ่ราชามีดาบปรากฏในตำแหน่งที่หนึ่ง หมายความว่าคุณเป็นคนที่ยึดมั่นในกฎเกณฑ์ เป็นคนตรงฉิน ทำให้คนเกรงกลัว คุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต หน้าตาเคร่งขรึม เคร่งเครียด ไม่ชอบยิ้ม ไม่ชอบพูดจาล้อเล่น รักใครรักจริง ชอบพูดตรงๆ ไม่อ้อมค้อม เพื่อนฝูงหรือลูกน้องมักจะเกรงใจ เป็นคนมีระเบียบ ชอบความสงบ ไม่ชอบความหลอกลวง และความวุ่นวายในสังคม ไพ่จัสติสปรากฏในตำแหน่งที่สอง หมายความว่าในช่วงนี้คุณไม่ค่อยจะมีอะไรยุ่งยาก เหตุการณ์ทุกอย่างค่อนข้างสบาย แต่ก็ต้องดูไพ่ใบอื่นประกอบด้วย หรืออีกความหมายหนึ่ง คุณอาจจะมีเรื่องคดีความ หรือคุณกำลังติดต่อกับทนายความ ซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนฝูง หรือญาติพี่น้องก็ได้ ไพ่เดอะซันปรากฏในตำแหน่งที่สาม หมายความว่าในช่วงนี้ถ้าคุณกำลังต้องการความช่วยเหลือ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ญาติพี่น้องให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ในระยะนี้คุณกำลังเป็นคนโปรดของหัวหน้า อนาคตอันสดใสกำลังรอคุณอยู่แล้ว ตั้งใจทำงานเข้าไว้ จะได้สบายในวันข้างหน้า หรืออีกความหมายหนึ่ง พ่อหรือญาติทางพ่อ เขามีความรุ่งเรืองมาก และมีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงสังคม ไพ่สามถ้วยทอง ปรากฏในตำแหน่งที่3หมายความว่าถ้าคุณแต่งงานแล้ว ในช่วงนี้ครอบครัวของคุณกำลังมีความสุข มีความอบอุ่น แต่ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงาน คนรักของคุณเขากำลังรักคุณมาก จะว่าทั้งรักทั้งหลงก็ได้ ไพ่สามเหรียญทอง ปรากฏในตำแหน่งที่5หมายความว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณทำงานดี มีโชคด้านการเงิน มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่ในตอนนี้เหตุการณ์เหล่านั้นมันได้เปลี่ยนไปแล้ว ไพ่เจ็ดเหรียญทอง ปรากฏในตำแหน่งที่6หมายความว่าในอนาคตอันใกล้นี้ประมาณ 1-3 เดือน ถ้าถามว่าคุณจะซื้อบ้านหรือซื้อรถได้ไหม ก็ขอตอบว่าได้เลย ซื้อได้ เพราะคุณมีฐานะทางการเงินดีพอที่จะซื้อบ้านหรือซื้อรถได้ หมายถึงคุณพร้อมอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจซื้อ หรือไม่ซื้อเท่านั้น หรืออีกความหมายหนึ่ง แม่หรือญาติทางฝ่ายแม่ เขามีการเงินที่เป็นปึกแผ่น มีความมั่นคงเกิดขึ้น เขาอาจจะมีลาภลอย ไพ่หนึ่งถ้วยทอง ปรากฏในตำแหน่งที่7หมายความว่าในช่วงนี้คุณอาจจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ คือต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็เคยชินกับความสบาย จึงทำอะไรไม่ค่อยจะเป็น แต่ก็ต้องพยายามทำ อย่างไรก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไป เดี๋ยวก็ดีเอง อย่าซีเรียสไปเลย ไพ่ Wheel of Fortune ปรากฏในตำแหน่งที่8หมายความว่าในช่วงนี้คุณกำลังจะได้ที่ทำมาหากินเป็นทำเลที่ดีทางด้านธุรกิจการค้าและงานทุกอย่างของคุณกำลังจะลงตัว คือคุณอาจจะมีที่ดินมาใช้แก้ปัญหาให้จบลงด้วยดี หรือการค้าที่ดินของคุณกำลังไปได้ดี หรืออีกความหมายหนึ่ง คุณอาจจะมีโชคอย่างคาดไม่ถึง หรืออาจจะได้มาโดยไม่ต้องมีสิ่งตอบแทน ไพ่สีคทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่9หมายความว่าในช่วงนี้คุณกำลังคิดที่จะทำธุรกิจเล็กๆส่วนตัว แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลงทุนทำดีหรือไม่ คือคิดเอาไว้ก่อน แต่ยังไม่ลงมือทำในตอนนี้ ไพ่ The Hangman ปรากฏในตำแหน่งที่10ในช่วงนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะย่ำแย่ไปซะทุกเรื่อง คือถ้าเป็นไปได้ก็สวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ คุณก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง ทุกอย่างต้องมีทางออกของมัน แต่คุณยังหาไม่เจอ รออีกสักระยะหนึ่ง คุณก็จะค้นพบทางออกและผ่านไปได้ หรืออีกความหมายหนึ่ง ให้คุณระวังจะมีคนรู้จัก คนใกล้ชิด เพื่อนฝูงที่สนิท หรือญาติจะจากไป หรือเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ถ้าเจ็บป่วยอยู่ ก็ถือว่าหนัก ถ้าเกี่ยวกับการเสี่ยงทายคำตอบก็คือ ไม่ได้หรือไม่สำเร็จ ถ้าถามเรื่องความรัก คุณเป็นคนตรงไปตรงมา ขาดความโรแมนติก แต่ก็แทนที่ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นเหตุเป็นผล เข้าใจอะไรได้ง่าย สำหรับคนโสด อาจจะเจอเนื้อคู่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่า แต่คุณต้องสังเกตสักหน่อย หรืออาจจะไม่แสดงออกเลย คุณอาจจะไม่ทันคิดว่ากำลังมีคนสนใจคุณอยู่ แต่ถ้าสังเกตเห็นแล้ว บางทีคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกก่อน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ความรักในช่วงนี้อาจจะดูน่าเบื่อไปสักหน่อย ถ้าจะหวังให้คู่ของคุณเพิ่มความหวานคงเป็นไปได้ยาก คุณอาจจะต้องเป็นคนที่เพิ่มความหวานเสียเอง ถ้าถามเรื่องหน้าที่การงานในช่วงนี้ การงานราบรื่นดี มีความก้าวหน้า คุณกำลังถูกจับตามอง ถ้าคุณหวังตำแหน่งที่สูงขึ้น ก็จะได้อย่างใจหวัง ได้รับผลตอบแทนเพิ่มเติม ได้รับมอบหมายงานสำคัญ คนที่เป็นเจ้าของกิจการ จะได้รับความไว้วางใจจากหุ้นส่วนให้ควบคุมธุรกิจ ได้หุ้นส่วนเพิ่ม พบช่องทางทำเงินเพิ่ม หรือพบตลาดใหม่ ที่จะช่วยให้ธุรกิจมีความเจริญก้าวหน้า ถ้าถามเรื่องการเงินในช่วงนี้ การเงินของคุณมีความคล่องตัว และอาจจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะได้ทำธุรกิจใหญ่ที่เกินตัวอย่างไม่น่าเชื่อ มีโอกาสพลิกสถานะแบบก้าวกระโดด ถ้าถามเรื่องลูกน้องบริวาร ลูกน้องของคุณ เขาก็อยู่ดีมีเงินใช้ ไม่ขัดสนเรื่องเงินทอง ถ้าถามเรื่องลูก ลูกของคุณ เขาหมุนเงินเก่ง มีความสามารถเฉพาะทาง จนได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากคนทั่วไป ถ้าถามเรื่องการเรียน คุณมีผลการเรียนเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่ายังสามารถปรับปรุงให้มีผลการเรียนที่ดีขึ้นกว่านี้ได้อีก ถ้าคุณมีความขยันและมีความตั้งใจจริง ถ้าถามเรื่องสุขภาพในช่วงนี้ ถ้าคุณแข็งแรงดี สุขภาพไม่ใช่ปัญหา หากคุณเจ็บป่วยอยู่ ร่างกายก็จะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ถ้าถามเรื่องอาชีพที่ถูกโฉลกในช่วงนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้ทำงานอะไร ก็ลองพิจารณาอาชีพดังต่อไปนี้ ได้แก่ ธุรกิจส่วนตัว นักบัญชี ผู้พิพากษา ทนายความ งานราชการ แพทย์ พยาบาล ทหาร ตำรวจ คนในเครื่องแบบ ปลัด งานปกครอง วิศวกร นักกีฬา งานเทคโนโลยี งานวิศวกรรมทุกสาขา งานช่างทุกสาขา สรุปว่าโดยรวมแล้ว ในช่วงนี้สถานการณ์ของคุณดีอยู่มาก คุณเป็นคนที่ยึดมั่นในกฎเกณฑ์ เป็นคนตรงฉินทำให้คนเกรงกลัว คุณเป็นคนตรงไปตรงมา ขาดความโรแมนติก การงานราบรื่นดี มีความก้าวหน้า การเงินของคุณมีความคล่องตัว และอาจจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ ถ้าคุณแข็งแรงดี สุขภาพไม่ใช่ปัญหา คุณควรจะมีความยืดหยุ่น ความประนีประนอมให้มากกว่านี้ แล้วชีวิตจะสมบูรณ์มากขึ้น ในความโชคดีให้จงระวังโชคร้าย ในความโชคร้ายอาจจะมีโชคดี เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ